ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับผมช่างแบงค์ร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์นะครับผมนี่วันนี้เรามาส่งบ้านที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่สวยๆเลยหลังนี้ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยเหลือนิดนึง เหลือขั้นบันไดขั้นสุดท้าย นี่ ครับผมสวยๆเลยไซส์หลังนี้จะสามคูณหกเมตรนะครับผมหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งระเบียงนั่งเล่นนะครับผม นี่สวยๆเลยสีเทา สียอดฮิตขายดีนะครับผมของทางร้าน สีอื่นก็มีประปรายบ้างครับผมแต่สีนี้ขายดีตลอดกาลเลยครับผม สวยๆเลยนี่สีเทา ตัดขาวเทาเข้มเทาอ่อน นี่สวยๆเลยหลังนี้ นะครับผม นี่เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับผมด้านหน้านี่จะเป็น ระเบียงนั่งเล่นนะครับผมนี่ขั้นบันไดของเราคือกว้างๆเลย กว้างๆเลยตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเหยียบยังไม่ได้ก้าวขึ้นเลยนะครับ ปุ๊บเออนี่ครับผม ข้างหน้าก็จะมีระเบียงนั่งเล่นเนี่ยครับผมเป็นรูปตัว L นี่มาพร้อมกับสวิตช์ไฟปิดเปิดนะครับผมนี่ระบบไฟจัดให้เรียบร้อย ประตูก็เป็น ยู พี วี ซี นะครับผมกันน้ำกันฝน กันแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่เปิดมาภายในนะครับผม แชวบนี่ สวยๆเลยนี่เราปูกระเบื้องจริงนะครับนี่กระเบื้องจริงเลย นะครับผมกว้างๆเลยนี่มีบานเลื่อนบานบานเลื่อนก็เป็นหน้าต่างบานสไลด์หมดเลยสามด้าน นะครับผมมาพร้อมกับระบบไฟ นี่สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ตู้คอน sumer รองรับติดตั้ง แอร์ ได้ลูกค้าติดตั้ง แอร์ ได้เลยเราแถมตู้ให้เรียบร้อย แล้วก็นี่ ห้องน้ำนะครับผม นี่ห้องน้ำ ปูกระเบื้องชิดเพดานเลยนะครับผมทางร้านของเรานะครับผมนี่สุขภัณฑ์ครบ นี่ชักโครก ที่ชำระนะครับผมอ่างล้างหน้ากระจกราวตากผ้า ฝักบัวแล้วก็ก๊อกนะครับผมก๊อกน้ำนี่สวยๆเลยนะครับผมนี่ห้องน้ำกว้างๆเลยพร้อมระบบไฟเรียบร้อย นะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับผม เราปูกระเบื้องจริงเลยนะครับผมทั้งภายในภายนอกนะครับผมนี่ไซส์สามคูณหกเมตรนะครับผม ราคาหลังนี้จะอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม นี่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทได้อย่างในคลิปนี้เลยสวยๆเลย ช่วงนี้เราจัดโปรคือส่งฟรี นะครับผมส่งฟรีสามร้อยกิโลนะครับผม นี่สวยๆเลย ครับผมช่วงนี้เราจัดโปรนี่เราจะยึดตัวนี้ให้นะ ยึดเป็นเหล็กฉากให้ติดกับพื้นเรียบร้อยนี่ระบบท่อเราก็ต่อออกมาเรียบร้อยลูกค้าสามารถจ้ำเข้าได้เลย นะครับผมนี่สวยๆเลยกว้างๆนี่ช่องลมอะไรมีพร้อมนะครับผม ภายนอกเราจะตีเป็นฝ้า ระบายเป็นช่องลมอย่างเงี้ยนะครับผม ระบายอากาศได้ นะครับผมนี่ กว้างๆเลย นี่ที่เห็นดูเหมือนเสาเยอะๆนี่คือปกติอ่ะจะไม่มีตรงนี้นะ เสาอ่ะจะไม่มีแต่นี่คือเราจัดให้ นะครับผมใส่เพื่อ เอ่อรองรับครับผม หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้แต่เราคือให้มันแน่นหนา ก็เลยจัดให้ครับผม สวยๆกว้างๆเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้ ที่ร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์นะครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด นะครับนี่ร้านของเราอยู่ เอ่ออำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับผมมี สาม สาขา นะครับผมทำทั้งบ้านเหล็กบ้านไม้นะครับผม นี่การันตีดูแลหลังการขายมีปัญหาอะไรติดต่อได้เลย นะครับผมสวยๆอย่างนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมโอเคช่างแบงค์สวัสดีครับ